นะคะเรื่องใหญ่ๆ2เรื่องนะคะ ก็ครม.นะคะอนุมัติตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะคะการ อนุมัติ วิธีการกู้เงินนะคะโดยการออก โทเค็นดิจิทัลของรัฐบาลนะคะ government token นะคะคือเรียกว่า G token นะคะตามมาตรา 10 วรรค 1 แห่งพรบการบริหารหนี้สาธารณะพ.ศ. 2548 ซึ่งรัฐบาลมีเป้าหมายที่สร้างโอกาสและ ส่งเสริมการเข้าถึงการลงทุนที่มีคุณภาพให้กับประชาชนค่ะโดยผลักดันโทเค็นดิจิทัลของรัฐบาลนะคะให้เป็นเครื่องมือการระดมทุนรูปแบบใหม่ของกระทรวงการคลังซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีการเงินมาประยุกต์ใช้เพื่ออำนวยความสะดวกและเพิ่มทางเลือกในการลงทุนให้กับประชาชนมากขึ้นนอกจากนี้การออก G Token ดังกล่าวยังช่วยส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจรูปแบบดิจิทัลและช่วยขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมดิจิทัลในอนาคตโดยรัฐบาลเน้นย้ำ ในเรื่องของระบบและกระบวนการที่มีความปลอดภัยโปร่งใสตรวจสอบได้เป็นไปตามกฎหมายและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนค่ะ เรื่องที่2ค่ะครม.ได้อนุมัติให้กระทรวงการคลังเสนอร่างกฎกระทรวงนะคะการผลิตสุราเพื่อส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันทางการค้าของผู้ประกอบอุตสาหกรรมสุราขนาดเล็กนะคะแล้วก็ผู้ประกอบอุตสาหกรรมสุราขนาดกลางค่ะตามนโยบายการสร้างโอกาสแล้วก็ต่อยอดจากอุตสาหกรรมเดิมนะคะเพื่อจะส่งเสริมในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์นะคะโดยปรับปรุงหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับการผลิตสุราค่ะเพื่อลดข้อจำกัดในการเข้าสู่ธุรกิจของผู้ประกอบอุตสาหกรรมสุรารายใหม่ๆนะคะเช่นก็จะมีการแก้ไขหลักเกณฑ์ของผู้ยื่นคำขอรับใบอนุญาตนะคะการแก้ไขหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขของโรงอุตสาหกรรมสุราขนาดกลาง แล้วก็มีการแก้ไขหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวกับ สถานที่ตั้งของโรงอุตสาหกรรมแล้วก็การแก้คำนิยาม เกี่ยวกับโรงอุตสาหกรรมสุราเช่นชนิดเบียร์นะคะประเภท ผลิตที่ผลิตเพื่อขายณสถานที่ผลิตค่ะก็จะมีข้อที่ต้องแก้ตามกฎกระทรวงที่จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อผู้ค้าทั้งรายเล็กและรายกลางนะคะประมาณนี้ค่ะงั้น จริงแล้วเรื่องนี้มันก็ยังไม่มีข้อยุตินะคะว่ายังไงแล้วก็ยังไม่มีทางแพทยสภาคนใดเลยที่ออกพูดว่าท่านทักษิณป่วยจริงหรือไม่จริงมันก็ไม่ได้มีข้อสรุปตรงนี้นะคะแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามกระบวนการอย่างที่บอกว่าก็ต้องเป็นไปตามกระบวนการแต่จะแปลว่าอย่างไรนั้นอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆว่ามันจะเป็นชนชั้นอะไรยังไงก็ ไม่ทราบค่ะไม่เคยคิดถึงเรื่องนี้เลย
คิดว่าประเด็นนี้ ที่แพทยสภามี
เดี๋ยวนะฟังไม่รู้เรื่องเอาใหม่นะ
หลังจากที่แพทยสภามีผลออกมาเนี่ยค่ะ ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยมีผลกระทบอะไรกับตัวของคุณพ่อไหมคะมันจะมีผลกระทบอะไรตามมาไหมคะถ้าที่คุยกันคุณจอมขวัญ
ไม่มีนะคะก็คุณพ่อก็เตรียมที่จะชี้แจงนะคะแล้วก็ ก็แค่นั้นเองก็ให้เป็นตามกระบวนการเขาก็ชี้แจงตามข้อเท็จจริงของเขานั่นแหละค่ะ
ประเด็นนี้เราสามารถแจงสังคมได้ใช่ไหมฮะคนที่มาตั้งคำถามเรื่องนี้ครับ
ก็แจ้งได้ค่ะก็เราจริงๆแล้วเราก็พูดมาตลอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าท่านอายุมากแล้วการท่านเคยป่วยเป็นโควิดตั้งแต่ตอนกลับประเทศไทย ก่อนกลับประเทศไทยนะคะตอนช่วงอายุประมาณ72จำได้เพราะว่า ตอนนั้นเขาก็ ไม่สบายหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ มีในเรื่องของประวัติมาอยู่แล้วตั้งแต่ตอนรักษาที่เมืองนอกด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็เกี่ยวเนื่องกันมามันทำให้เรื้อรังก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆถ้าทางการแพทย์จริงที่ประวัติการรักษามันก็ชี้แจงได้อยู่แล้วอะค่ะ
ประเด็นนี้เหมือนกับมีคนหยิบมาเป็นประเด็นการเมืองโจมตีตัวท่านนายกโจมตีทางพรรคเพื่อไทยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะหยิบมาโจมตีว่า
ว่าเป็นป่วยทิพย์อะไรพวกนี้ฮะคิดว่าเราแจงเนี้ยจะคลี่คลายปัญหาตรงนี้ไม่ให้เป็นเรื่องที่ถูกโจมตีได้ไหมครับ
คือ เราก็ชี้แจงตามข้อเท็จจริงนะคะแต่ว่า ถ้าใครจะคิดอย่างไรเราก็ไม่สามารถ จะห้ามได้นะคะแต่ว่าจริงๆถ้าสมมติว่า เรื่องผลกระทบอะไรต่อตัวดิฉันเองก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนว่าเรื่องชั้น 14 เนี่ยทั้งเริ่มแล้วก็จบลงก่อนที่ฉันเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะอันนี้ก็ได้พูดหลายรอบถึงว่าจะมีหลายๆฝ่ายที่ทำให้พยายามทำให้เข้าใจผิดนะคะว่าดิฉันเข้าไปยุ่งกับกระบวนการแทรกแซงต่างๆเขาไม่มีอำนาจอะไรเลยนะคะจะแทรกแซงไงมันจบ คุณพ่อออกมาจากชั้น 14 เนี่ย ตั้งแต่ก่อนเป็นนายกตั้งหลายเดือนนะคะ จำเดือนไม่ได้แล้วออกมาหลายเดือนมากนะคะซึ่งก็มันก็ชัดเจนด้วยกรอบของเวลาอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ค่ะ